ในกรณีที่พี่น้องซื้อบ้านต่อจากคนต่างศาสนิกนะครับแล้วก็เวลาเราจะย้ายเข้าไปอยู่เนี่ย ศาลเจ้าศาลพระภูมิอะไรเนี่ยยังอยู่ในบ้านอยู่เราจะทำไงดี
ครับ
พี่น้องก็บอกกับเจ้าของเดิมเขาว่าให้เขาย้ายเอาของเขาไปไม่ใช่ของเรา บอกกับเขาส่วนเขาจะทำยังไงเขาจะไปเอาช่างมาหรือเขาจะย้ายไปเอง นั่นเรื่องของเขา หรือถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาไม่จะไปทำอะไร เขาทิ้งเอาไว้เราก็จัดการตามสมควรแก่กรณีละไว้ไม่พูดก็แล้วกันนะเพราะอันนี้มันเป็นออกอากาศแบบนี้แต่ส่วนว่าจะต้องไปเอามาทำพิธีนู่นนี่ของเราไม่มีพิธีแล้วเราก็ไม่ยอมรับพิธีด้วย นะก็ดูว่า ทำยังไงที่สามารถที่จะทำให้อยู่นอกพื้นที่ของเราได้ก่อนนั้นละเท่านั้นแหละครับ นะพี่น้องโทรมาคุยหลังไมค์ก็ได้นะครับ
อืม ครับ
นะพี่น้องอย่าเก็บเอาไว้ก็แล้วกันเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเป็นแค่ คุซูมาก็คือสิ่งที่มันย้อนแย้งกับอะกีดะห์ความเชื่อความศรัทธาของเรา
ครับ
เป็นปรปักษ์กับศาสนาของเราส่วนที่เป็นความเชื่อของเขาเขาเคารพของเขายังไงเขาเชื่อของเขายังไงก็ให้อิสระกับเขาไปก็แจ้งกับเขาว่าในสัญญาระบุในสัญญาด้วยว่า ในการส่งมอบเนี่ยจะต้องส่งมอบบ้านและพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราซื้อเนี่ย <coughs> ให้กับเราโดยที่ไม่มีสิ่งต่างๆที่เราไม่ต้องการให้เขาจัดการดำเนินการให้เป็นค่าใช้จ่ายของเขาให้เป็นความรับผิดชอบส่วนเขาจะไปเอาบริษัทมาจะเอาลูกจ้างมาหรือจะทำยังไงก็เป็นเรื่องของเขาไปนะมันจะได้ไม่ผูกพันกับตัวเรานะครับอย่างนี้จะง่ายกว่าและสะดวกกว่าและมันก็แสดงถึงความรับผิดชอบของพี่น้องด้วยว่าพี่น้องจะเข้าไปอยู่บ้านมันจะเป็นบ้านมุสลิมตามอุดมคติอิสลามของเราเนี่ยมันก็ต้องมีบรรยากาศมีสภาพแวดล้อมนะครับเพียงแค่รูปสัตว์เนี่ยรูปสิ่งมีชีวิตในบ้านของเรายังมีไม่ได้เลยเขาสัตว์ยังมีไม่ได้เลยเสียงดนตรียังมีไม่ได้เลยแล้วถ้าเป็นสิ่งที่เป็นสนามเป็นต่อวุที่ถูกกราบไหว้นอกเหนือจากอัลลอฮ์ถูกกราบถูกสุญูดขอดุอานอกเหนือจากอัลลอฮ์ยิ่งมีไม่ได้นะครับในพื้นที่ของเรานะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม